สวัสดีค่ะ
มานั่งตากแดดรับวิตามินดีใช่ไหม
คือช่วงนี้เป็นช่วงที่กักตัวใช่ไหมผู้คนก็จะไม่ค่อยได้ไปห้างหรือว่าไปในที่ ชุมชนอะไรเงี้ยเขาก็จะพากันไปเดินป่ากัน ก็นั่งๆอยู่ก็จะมีคนหลายกลุ่มเดินผ่านไปผ่านมา ส่วนใหญ่เขาก็เข้าไปเดินป่าหลังบ้านกัน พอมาเห็นผู้คนเดินป่าแบบนี้แล้วค่ะก็เลยทำให้นึกถึงสำนวนภาษาอังกฤษคำว่า walk about หมายถึงว่าการออกไปเดินสำรวจป่าสำรวจที่ทางอะไรประมาณนี้ที่น่าสนใจก็คือว่าชาวออสซี่เนี่ยเขาจะนำคำว่า walk about เนี่ยมาใช้ในสำนวนที่ว่า gone walkabout ซึ่งหมายถึงข้าวของหายไป คนหายไป หายตัวลึกลับ หรือว่าหายไปไม่บอกไม่กล่าว ยกตัวอย่างเช่น I couldn't find my sunnies. They seems to have gone walkabout หมายถึงว่าหาแว่นกันแดดไม่เจอเลยเนี่ย Sunnies ไม่ได้แปลว่า sunshine หรือแสงแดดนะ Sunnies แปลว่าแว่นกันแดด